แม่ร่ำไห้ส่งตัว ดีเจแมนใบเตย ขึ้นรถเข้าเรือนจำ หลังวืดประกันตัวคดีแชร์ฟอเร็กซ์ 3D กรณีอัยการได้มีคำสั่งฟ้อง 6 ผู้ต้องหาคดีแชร์ลูกโซ่ฟอเร็กซ์ข้อหาและได้มีการนำตัวผู้ต้องหาทั้งหมด 6 คนรวมทั้งดีเจแมนและใบเตยสั่งฟ้องต่อศาลอาญาซึ่งต่อมาศาลมีคำสั่งยกคำร้องขอปล่อยชั่วคราวจำเลยทั้ง 6 คนนั้น ล่าสุดเมื่อเวลาประมาณ 18 นาฬิกาเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ได้นำตัวดีเจแมนไปคุมขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครส่วนใบเตยถูกส่งตัวไปคุมขังที่ทัณฑสถานหญิงกลางเป็นคืนแรกโดยมีรายงานว่าแม่ของดีเจแมนก็ถึงกับร้องไห้ระหว่างเดินมาหาลูกชายตรงบริเวณฝ่ายควบคุมผู้ต้องขังประจำศาลอาญาขณะที่คุณพ่อของใบเตยระบุว่าได้ให้กำลังใจลูกอย่างดีที่สุดและให้สู้ต่อไปซึ่งพวกเขาไม่ได้มีอาการเครียดเท่าไหร่โดยใบเตยยอมรับว่ามีความกังวลใจในเรื่องของลูกและฝากให้ตนดูแลหลานให้ดีด้วย